สวัสดีค่ะ วันนี้น่าจะมาสอนพับเหรียญโปรยทานรูปหัวใจนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ รูปหัวใจค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้มีริบบิ้นทั้งหมดสี่เส้นค่ะ กรรไกรค่ะ ถ้าใครมีเหรียญก็คือเตรียมเหรียญไว้เลยนะคะ ขั้นแรกนะคะ เราจะพับ ริบบิ้นนะคะ ความยาวทั้งหมด สี่เส้น เส้นละ สามสิบ เซนนะคะ เราจะพับริบบิ้นลงมา อย่างนี้นะคะ แต่ว่าจะเหลื่อมให้เหลื่อมตรงปลายๆของริบบิ้นไว้อย่างนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะ จะมีด้านหนึ่งที่สั้นฝ่าเหลื่อมไว้ประมาณเท่านี้นะคะ เหลื่อมๆกันแล้วเราก็พับ มุม ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาขึ้นฐานสี่กันนะคะ จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นแรกนะคะ ขึ้นฐานสี่ค่ะ เส้นที่ยาวไว้ด้านบนนะคะ เส้นสั้นไว้ด้านล่างนะคะ ทุกเส้นเลยนะคะ อย่างนี้นะคะ เส้นที่สองนะคะ ของเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นที่สามของเส้นที่สองนะคะ ด้านยาวอยู่บน ด้านสั้นอยู่ล่างนะคะ และเส้นที่สี่นะคะ ลอดเข้าช่องที่หนึ่งค่ะ แล้วก็อ้าออก ลอดเส้นที่สามขึ้นมานะคะ ดึงให้กระชับค่ะ นี่นะคะ เราก็จะได้แล้วนะคะ ฐานสี่ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าใครมีเหรียญนะคะ สามารถใส่เหรียญวางตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วนำเส้นมาทับเหรียญอย่างนี้นะคะ เส้นที่ยาวนะคะ พาด พาดลงมานะคะ แล้วก็เส้นต่อไปค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามนะคะ ทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สาม สอดใส่ของช่องที่หนึ่งนะคะ เพื่อทำการล็อกเส้นอย่างนี้นะคะ พอเสร็จแล้วนะคะเราจะมาทำลายของหัวใจกันนะคะ ที่แนนเลือกริบบิ้นอันนี้ก็จะให้เห็นนะคะว่ามันคนละสีกันเดี๋ยว หัวใจเราจะมีลายนะคะ จะได้เห็นสีที่ต่างกันนี่นะคะเราจะมาทำลายกันนะคะ พับริบบิ้นลงมาอย่างนี้นะคะ แล้วให้พับริบบิ้นไปอย่างนี้นะคะตามแนวให้เป็นมุมสามเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ แล้วก็พับลงมาอย่างนี้นะคะ นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะให้สอดริบบิ้นเข้าข้างใต้ ของเส้นเราไปอย่างนี้นะคะ นี่นะคะจะทะลุออกอย่างนี้นะคะ นี่นะคะจะได้อย่างนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้กระชับ จับขอบให้เรียบนะคะ แล้วเสร็จแล้ว ให้พลิกริบบิ้นกลับมาอย่างนี้นะคะแล้วหัก หักลงอย่างนี้นะคะสอดใส่เส้นนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ ใช้เส้นเดิมเนี่ยแหละค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้อย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำ เส้นนี้นะคะเหมือนกันค่ะเหมือนเดิม หักริบบิ้น พับลงมาอย่างนี้นะคะ แล้วก็หักริบบิ้นกลับหลังสอดเข้าเส้นของตัวเองไป ก็จะมาทะลุออกอย่างนี้นะคะ นี่นะคะเราก็จะได้ลาย ของหัวใจแล้วนะคะขึ้นมา ถ้าสีต่างกันก็จะสวยขึ้นนะคะถ้าสีเดียวกันก็จะกลืนกันไปนะคะดีเทลก็จะต่างกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะให้เราพลิกค่ะเราจะทำอีกด้านหนึ่งเหมือนกันเลยนะคะ นี่นะคะด้านนี้ให้เราพลิกลงมา แล้วก็พับ อย่างนี้นะคะ พับไปทางซ้ายนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็หักสอดเข้าข้างใต้ของเราเหมือนเดิม นี่นะคะจะได้อย่างนี้นะคะ อันนี้นะคะก็หักลงมา หักริบบิ้นลงมาอย่างนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งก็ลงช่องนี้ ทำเหมือนกับเมื่อกี้เลยค่ะแต่อันนี้จะ พับ อันแรกไปทางด้านซ้ายนะคะ นี่นะคะจะได้อย่างนี้นะคะ ด้านนี้จะเป็นสีเดียวกันนะคะ พับลงมา นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะก็จะได้อย่างนี้นะคะด้านนี้นะคะด้านนี้ก็จะเป็นสีเดียวกันนะคะ ด้านหลังเป็นสีนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะให้เราหมุนริบบิ้นนะคะ มาเป็นแนวทะแยงอย่างนี้นะคะ หรือกากบาทอย่างเงี้ยค่ะแนวทะแยง เสร็จแล้วนะคะให้เรา เลือกเส้นนี้นะคะ มาสอดใส่ช่องข้างๆของเส้นนะคะที่ช่องนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ นี่นะคะก็จะทะลุออกตรงนี้นะคะ ประมาณนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะ เส้นต่อไปนะคะเราจะทำเส้นนี้ค่ะ มาสอดใส่ช่องข้างๆของเส้นก็คือเส้นนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ ก็ดึงออกมาอย่างนี้นะคะ จับระยะให้เท่ากันนะคะ เราก็จะได้หัวใจชั้นที่หนึ่งออกมาแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะทำชั้นที่สอง ทำเส้นนี้นะคะ มาสอดใส่ ที่ ช่องนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ และเส้นนี้นะคะ มาสอดใส่ที่ช่องนี้ค่ะ นี่นะคะ จะมาทะลุออกด้านหลังนี้นะคะ เราก็ดึงให้เท่าๆกันนะคะ นี่นะคะ เราก็จะได้หัวใจออกมาแล้วนะคะ เราจะตัดส่วนที่เกินออกนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดส่วนที่เกินด้านนี้ออก สองด้านนี้ออกเช่นกันนะคะ ค่อยๆตัดนะคะ ระวังโดนข้างหลังจะขาด นี่นะคะ เราก็จะได้หัวใจ ออกมาแล้วนะคะ หนึ่งดวงค่ะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะคะ อันนี้คือด้านหน้าค่ะ ส่วนอันนี้คือด้านหลัง ดีเทลก็จะต่างกัน ก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะคะ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ